เพื่อนๆเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ คือเอารถมาโชว์แบบหล่อๆใช่ปะมันก็จะมีคน trade รถเรามาเว้ย จริงๆการ trade เนี่ยมันก็ดีนะครับ ถือว่าดีมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แต่ว่าบางทีเราไม่ได้อยากจะแลกรถไง มันน่ารำคาญนะครับ เนี่ยดูดิแบบเนี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ไปว่าเขาหรอก เพราะว่าผมก็เคยไปไล่ trade รถแบบนี้เหมือนกันนะครับ ตอนที่ผมเจอรถแล้วผมอยากได้อะไรเงี้ย ผมก็ไล่ trade อ่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูวิธีการปิดการ trade รถนะครับ หรือว่าการปิดไอ้พวก add เพื่อน หรือว่าท้าแข่งอะไรเงี้ยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการที่จะเห็นไอคอนพวกนี้ขึ้นมากวนใจบนหน้าจอ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาปิดกันนะครับ แบบง่ายๆเลย เพราะว่าอย่างผมเนี่ยเข้าเกมมาบางทีผมก็ไม่ได้มาแข่งรถหรือว่ามาแลกรถอะไรนะครับ
Okay.
ก็มาคุยกับเพื่อน แต่ถ้าเจออย่างนี้นี่โอ้โหอารมณ์เสียเลย มามาดูกันเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผม Stop คลิปสั้นครับ และเราก็อยู่กันในเกม Car Parking ก็อย่างต้นคลิปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการ เขาเรียกอะไรนะ ปิดปุ่มไอ้พวกไอคอน พวกเชิญ หรือว่า trade รถ หรือว่าชวนแข่งอะไรเงี้ย หรือว่า add เพื่อนนี่ก็ปิดไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่านะครับในล็อบบี้ แต่ว่ามันจะปิดไม่ได้นะตรงเนี้ย ตรงล็อบบี้เนี่ยมันตั้งได้แค่พวกหน้าจอหรือว่าคุณภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าจะปิดจริงๆ ให้เราเข้า map นะครับ map ไหนก็ได้เลือกไปเลย map หนึ่ง ผมก็เอาเป็น city แล้วกันมันใกล้ดี เดี๋ยวรอโหลดแป๊บ พอเราเข้ามาใน map แล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะตั้งได้แล้ว ก็ไปที่ฟันเฟืองเลย กดเข้าไปเลย มันจะอยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับของ control เนี่ย เห็นตรงนี้ไหม multiplayer เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่เลยนะครับ มันก็จะเป็น ignore friend อันแรกเนี่ยก็คือไม่สนใจนะครับเพื่อน อันที่สองก็จะเป็นชวนแข่งอะ racing อันนี้ก็ปิดไป อันที่สามมันจะเป็น car selling นะครับ ก็คือการขายรถอะอันที่สี่นี่มันจะซ่อนเขาเรียกอะไรแชท เห็นป่ะช่องแชทมันจะไม่มีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันมีก็เอาติ๊กถูกออกนะครับเนี่ยช่องแชทมันก็จะโชว์แบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการก็กดติ๊กถูกนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมก็จะปิดให้หมดก่อนเลยนะครับ อ่ะซ่อนไป ซ่อนไปให้หมดเลย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะแต่เอาแชทออกแล้วกัน เออโชว์แชทไว้นะ จะได้รู้ว่าใครแม่งด่าเราบ้าง แล้วเราก็เอาไปจอดเฉยๆนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะไม่มีการชวนหรือว่าการเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับ มันจะปิดไปเลย อันนี้ผมว่าก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าเราติ๊กให้มัน trade มาไม่ได้ เพราะว่ามันมีบางพวกนะ คือเกรียนชิบหายเลย แบบสลับรถกันขับหรือว่าอะไรเงี้ย บางคนไม่ได้ดูนะครับ ยังไม่ทันดูอะไรงี้ก็เกมเลย กดปุ่มโอเคไปแล้ว ไอ้พวกโจรนี่นั่งยิ้มเลย <laughs> ก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มี คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย